สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ workpoint today #tag ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ มีข่าวว่าพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งขยันมากๆทำ OT ไปถึง 419 วันใน 1 ปี ทั้งๆที่ปีหนึ่งมีแค่ 365 วัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปทำ OT กันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น Hashtag ของเราในวันนี้ก็คือการบินไทยค่ะ ก็ในคลิปนี้เราจะมาเล่าสถานการณ์ปัจจุบันของการบินไทยให้ฟังนะคะ แล้วก็ทำไมถึงขาดทุนไล่เคส OT 419 วันนี้คืออะไร มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะ เริ่มแรกก่อนเลยค่ะ ถ้าใครจะจำได้ตอนนั้นเนี่ยจะมีข่าวเรื่องว่าการบินไทยอ่ะยื่นขอฟื้นฟูธุรกิจ ก็คือเขากำลังจะล้มละลาย เขาก็เลยยื่นตัวเองอ่ะเข้าแผนฟื้นฟูธุรกิจ ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงการล้มละลายนั่นเองข้อดีของสิ่งนี้ก็คือเจ้าหนี้จะไม่สามารถมายึดทรัพย์สินของการบินไทยไปได้ค่ะ และอีกข้อก็คือการบินไทยจะได้รับสิทธิ์ในการพักชำระหนี้ทั้งหมดจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะ หลายๆคนที่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องของการขาดทุนของการบินไทยเนี่ยเราจะได้ฟังเสมอว่าปัญหามาจากบอร์ดบริหารที่ขึ้นเงินเดือนตัวเองเยอะบ้าง หรือการบริหารที่มันดูทุจริตมีระบบเส้นสายบ้างนะคะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงโกงได้แหลกลานขนาดนี้ ทั้งๆที่ถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็ต้องถูกไล่ออกไปแล้วใช่ไหมสาเหตุจริงๆของเรื่องนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าของของการบินไทยที่ถือหุ้นเยอะที่สุดอะคือกระทรวงการคลังนะคะ แล้ว พอมันเป็นรัฐวิสาหกิจอะระบบการตรวจสอบมันค่อนข้างประหลาดค่ะ คือเขาให้รัฐวิสาหกิจนั้นๆอะแต่งตั้งผู้ตรวจสอบเข้ามาตรวจสอบองค์กรตัวเอง แปลว่าอะไร แปลว่าการบินไทยได้รับสิทธิ์ในการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบมาตรวจสอบการบินไทยเอง แต่งตั้งเองให้มาตรวจสอบตัวเองอะคิดว่ามันจะเจออะไรทุจริตไหม แต่สิ่งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้การบินไทยเป็นเอกชนละ เราพ้นจุดนั้นมาแล้วนะ และในส่วน status ตอนนี้ค่ะ หลังจากที่การบินไทยยื่นตัวเองเข้าแผนฟื้นฟูธุรกิจแล้วอ่ะมีการนำเสนอแผนฟื้นฟูธุรกิจต่อศาลแล้วก็เจ้าหนี้ทั้งหมดละ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีเจ้าหนี้คัดค้าน 16 รายนะคะ แต่ว่าหลังจากการไต่สวนเพิ่มเติมไป 3 ครั้งก็จากผู้คัดค้าน 16 ราย ตอนนี้ก็เหลือผู้คัดค้าน 11 รายนะว่าน่าจะผ่านเพราะว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ทั้งหลายไม่ได้คัดค้านอะไรนะคะ ที่คัดค้านเป็นเจ้าหนี้รายย่อยนะคาดว่าการบินไทยน่าจะเข้าสู่แผนฟื้นฟูในวันที่ 14 นี้ก็คือมีการประกาศใช้แผนแล้วก็ปรับบริษัทเข้าสู่แผนฟื้นฟูนี้นะคะถัดมาค่ะเรามาดูสาเหตุของการขาดทุนบ้างค่ะ จริงๆสาเหตุของการขาดทุนในการบินไทยมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปค่ะ ก็คือต้นทุนสูงรายได้ต่ำอย่างแรกเรามาดูเรื่องต้นทุนสูงกันก่อนค่ะว่ามันสูงจากอะไร สาเหตุแรกที่ทำให้ต้นทุนสูงก็คือการทุจริตในการจัดซื้อเครื่องบิน อันนี้เป็นข้อมูลจากคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงในการบริหารกิจการของการบินไทยที่เขาเพิ่งแต่งตั้งออกมาตอนหลังนะการทุจริตในเคสแรกค่ะมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2548 เป็นการจัดซื้อเครื่องบิน A340 จำนวน 10 ลำ ซึ่งการตัดสินใจจัดซื้อครั้งนี้เขาไม่ได้นำความคิดเห็นของสภาพัฒน์เข้าไปอยู่ในการจัดซื้อด้วย เครื่องบินรุ่น A340 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินรุ่นที่ใช้น้ำมันเยอะค่ะ ตอนนั้นโลกกำลังประสบวิกฤตปัญหาเรื่องราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงอยู่พอดี ตอนก่อนซื้อเครื่องบินเนี่ย น้ำมันอยู่ที่บาร์เรลละ 25 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ แต่ว่าหลังซื้อก็พุ่งไปถึง 90 เหรียญดอลลาร์สหรัฐทำให้เครื่องบินรุ่นนี้บินยังไงก็ขาดทุนค่ะ เพราะว่ามันใช้เชื้อเพลิงเยอะทำไมเราถึงคิดว่าสิ่งนี้เป็นการทุจริต เขาแค่ไม่ฟังเสียงของสภาพัฒน์เอง จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีหลักฐานพบว่าบริษัทโรลส์รอยก็คือบริษัทที่เขารับผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินนะคะ มีการจ่ายเงินสินบนจำนวน 254 ล้านบาทให้แก่พนักงานการบินไทยให้มีการจัดซื้ออะไหล่เครื่องบินจำนวน 7 เครื่อง ทั้งๆที่อะไหล่เครื่องบินที่ซื้อไปอ่ะมันยังไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อรวมเป็นวงเงิน 3,523 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีการทำข้อตกลงจ้างช่างซ่อมแบบเหมาจ่ายวงเงิน 1,129 ล้านบาท ส่วนตัวเราไม่แน่ใจว่าการซ่อมเครื่องบินปกติเขาใช้ระบบเหมาจ่ายหรือเปล่าเหมาจ่ายแบบเหมือนทำประกันอะหรือว่าเขาควรจะซ่อมเป็นครั้งๆเราไม่แน่ใจว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะนอกจากนี้ยังตรวจพบว่ามีคนกลางโอนเงินสินบนประมาณ 2,652 ล้านบาทให้แก่นักการเมืองเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานในการบินไทยเพื่อให้จัดซื้อเครื่องบิน A340 ซึ่งเป็นรุ่นที่มันกินน้ำมันนะคะมาอีกเคสหนึ่งค่ะเป็นเคสของการจัดซื้อเครื่องบิน B787 จำนวน 6 ลำแล้วก็เช่าเครื่องอีก 2 ลำนะซึ่งเครื่องที่เช่ากับซื้อมาเนี่ยมันไม่ตรงกับความต้องการในการใช้งาน คือซื้อมาแล้วก็ต้องมีการมาปรับผังเครื่อง เพื่อให้นำไปใช้งานได้จริงได้ แล้วการปรับผังเครื่องครั้งหนึ่งอ่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายหลักร้อยร้อยล้านนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยใช้ไปได้แค่ 5 ปีก็ต้องมีการซื้อเครื่องยนต์ใหม่ ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นถูกป่ะค่าใช้จ่ายมหาศาลในการปรับผังเครื่องหรือว่าซื้อเครื่องยนต์ใหม่อ่ะทั้งที่ใช้ไปแค่ 5 ปีอ่ะแต่ว่าไม่มีการตรวจสอบหาผู้กระทำผิด หรือว่าข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อหรือการซื้อเครื่องบินที่ไม่ตรงสเปคครั้งนี้เลยนะ นอกจากนี้ค่ะในปี 60 แล้วก็ปี 62 พบความเสียหายจากการทำสัญญาบำรุงรักษาเครื่องยนต์แบบเหมาจ่ายจำนวน 12,792 ล้าน และสุดท้ายค่ะไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการจัดซื้อเครื่องบินจำนวน 38 ลำในวงเงิน 156,169 ล้านบาท แล้วก็เช่าเพิ่มอีก 3 ลำ ทั้งๆที่ช่วงนั้นเนี่ยการบินไทยอยู่ในสภาวะขาดทุนอยู่แล้ว ตอนนั้นน่ะรัฐบาลก็ออกมาเตือนแล้วว่าให้การบินไทยทบทวนการใช้เงินใหม่ แต่ว่าการบินไทยก็ไม่หยุดนะคะ กด Shopee สั่งมาเรื่อยๆนะ ประเด็นที่ 2 ที่ทำให้ต้นทุนของการบินไทยสูงค่ะ ก็คือต้นทุนด้านการบริหารบุคลากร ตามรายงานข่าวเขาระบุว่างานบริหารบุคลากรล้มเหลวมาก คือมีผู้บริหารท่านหนึ่งอะตอนแรกอะเงินเดือน 200,000 ผ่านไป 6 เดือนอะเงินเดือนขึ้นเป็น 600,000 มีการกล่าวอ้างว่าระบบการสรรหาบอร์ดการบินไทยอะใช้ระบบพวกพ้องนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของพนักงานธรรมดาหรือค่าล่วงเวลาก็แพงแบบมหาศาลด้วยนะแค่ฝ่ายช่างอย่างเดียวปีนึงจ่ายค่า OT 2,000 ล้านบาท ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องนี้มันเกิดจากว่าช่างอ่ะไม่มาทำงานในเวลางาน แต่ว่าจะเก็บงานไว้ไปทำในช่วง OT เพื่อที่จะได้เงิน 2 ต่อก็คือเงินค่าจ้างด้วยแล้วก็เงิน OT ด้วยนะคะ จากค่า OT ต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยทำให้ค่าเฉลี่ยเงินเดือนต่อพนักงาน 1 คนน่ะ 129,134 บาท ว้าวคุณพระ คือเขาจะเอาค่าจ้างทั้งหมดที่จ่ายไปหารด้วยจำนวนพนักงานทั้งหมดที่มีอยู่คือหารแล้วมันยังได้เป็นแสนน่ะ แล้วการบินไทยมีพนักงานกี่คนน่ะ ก็คือเขาพบว่าพนักงานคนหนึ่งอ่ะเบิก OT ไป 3,354 ชั่วโมง และมีเวลาการทำ OT ถึง 419 วันใน 1 ปีนะ ไม่ขาดทุนก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ ถัดมาสาเหตุที่ 3 ที่ทำให้ต้นทุนสูงค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะ ก็คือหุ้นกู้กับดอกเบี้ยที่สูงคำว่าหุ้นกู้คืออะไร สมมุติว่าบริษัทการบินไทยต้องการจะซื้อเครื่องบินใหม่แต่เขาไม่มีเงินอ่ะเขาก็ต้องไปกู้ที่ไหนสักที่มาใช่ไหม เขาก็เลยออกเป็นสิ่งที่เรียกว่าตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้ค่ะ ก็คือเหมือนกระดาษใบหนึ่งที่บอกว่าอันเนี้ยถ้าคุณซื้อฉันในราคา 1,000 บาทอะทุกปีคนที่ถือหุ้นกู้ก็จะได้ผลตอบแทนในแต่ละปี และสุดท้ายเขาก็จะได้เงินต้นคืนด้วย เหมือนเอาเงินไปให้คนอื่นยืมแล้วก็ได้ดอกเบี้ย และคนที่มาซื้อหุ้นกู้ก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ เป็นสหกรณ์ของรัฐวิสาหกิจอื่นๆนั่นเอง การไฟฟ้าประปาอะไรพวกนี้ ถ้าใครจำได้ในช่วงหนึ่งเราก็จะเห็นว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่กันถอนเงินจากสหกรณ์ เพราะเขากลัวว่าถ้าการบินไทยเจ๊งแล้วอ่ะสหกรณ์เอาเงินไปซื้อหุ้นกู้ของการบินไทยใช่ปะแปลว่าการบินไทยอ่ะไม่มีเงินคืนแน่นอนเขาก็กลัวว่าเงินตัวเองจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็เลยออกข่าวกันวุ่นวายอยู่ ไอ้ดอกเบี้ยหุ้นกู้ที่การบินไทยปล่อยอ่ะเขาก็ปล่อยในเรทที่สูงมากๆนะ คือยังไงสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆของรัฐวิสาหกิจได้กำไรไปบานเบอะแน่นอน และในขณะที่รู้ว่าการปล่อยหุ้นกู้อ่ะมันจะทำให้ตัวเองอ่ะต้องจ่ายค่าดอกเบี้ย การบินไทยก็ไม่ได้สนว่าบริษัทตัวเองจะขาดทุนนะ ก็กู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายค่ะไทยสมายไทยสมายก็คือธุรกิจสับย่อยของการบินไทยที่เป็นบินในประเทศใช่ไหมที่ทำมา 7 ปีก็ขาดทุนทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุของการที่ต้นทุนแพงนะ ถัดมาค่ะเรามาดูส่วนของรายได้ต่ำกันบ้างค่ะ รายได้ต่ำเนี่ยประเด็นแรกคือการขายตั๋วผ่านเอเจนซี่ค่ะ จากบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าระบบการขายตั๋วผ่านเอเจนซี่ทำให้การบินไทยสูญเสียรายได้มหาศาลเขาไม่ได้ระบุนะว่าคำว่ามหาศาลในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างอย่างน้อยอ่ะมี2อย่าง อย่างแรกคือทุกครั้งที่เอเจนซี่ขายตั๋วได้สมัยก่อนอ่ะขายตั๋วได้1ใบเอเจนซี่จะได้ 9% ของราคาตั๋วทำให้ตั๋ว1ใบของการบินไทยรายได้หายไป9บาทจาก100บาท อย่างที่2ก็คือค่า incentive ค่ะ ถ้าการบินไทยกำหนดไว้ว่าเอเจนซี่เอาตั๋วไปปล่อยนะ ถ้าปล่อยได้ครบ100ใบจะมีโบนัสให้อีก ถ้าเอเจนซี่ทำได้การบินไทยก็ต้องเสียรายได้ตรงนี้ไปอีกนะคะ จากรายงานเขาบอกว่าตั๋วของการบินไทยราคาตั๋วเฉลี่ยอยู่ที่ 6,000 บาท ซึ่งมันถูกมากสำหรับ full service เขาไม่ควรจะขายตั๋วในราคาที่ต่ำขนาดนี้นะคะ แต่ถามว่าเคยได้ตั๋วการบินไทย 6,000 บาทไหม เราไม่เคยนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมัยก่อนไอราคาตั๋วการบินไทยที่ราคาเป็นหมื่นๆนี่มันเพราะอะไรนะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ เรื่องนี้หลังจากปี 60 เขาก็มีการปรับลดค่าคอมลงมาละ แล้วก็ปี 62 ก็คือตัดค่าคอมมิชชั่นทิ้งไปเลย แต่ว่าก็ยังมีค่า incentive อยู่ดีนะ จุดไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็คือผู้บริหารกลุ่มหนึ่งของการบินไทยอ่ะเขาแต่งตั้งคนไปทำงานที่บริษัทเอเจนซี่ต่างประเทศ เพื่อมาเอาค่า incentive จากการบินไทย แล้วจากนั้นก็โอนไอ้ค่า incentive เนี้ยกลับเข้ามาในกองทุนผู้บริหารกลุ่มเนี้ยของการบินไทย แล้วประเด็นที่2ของสาเหตุที่รายได้ต่ำค่ะ เขาบอกว่า การบินไทยอ่ะไม่ยอมจัดประมูลการเลือกผู้ขายสินค้าบนเครื่องนะคะก็คือเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะมีคนเข็นรถเข็นไปขายของเป็นสินค้าปลอดภาษีใช่ไหมที่แอร์โฮสเตสจะพยายามมาปลุกเราให้ตื่นเพื่อดูสินค้าปลอดภาษีของเขาอ่ะที่ถูกต้องอ่ะมันควรจะใช้ระบบการประมูลว่าโอเคถ้าขายได้อ่ะจะให้การบินไทย 30% 40% หรือ 50% แล้วแต่แต่ละเจ้าจะส่งมาแต่ว่าการบินไทยอ่ะเลือกที่จะให้เจ้าเดิมโดยที่ไม่ให้เจ้าอื่นอ่ะยื่นซองประมูลด้วยซ้ำก็คือมันอาจจะได้ผลประโยชน์ที่มันดีกว่านี้แต่ว่าการบินไทยเลือกที่จะใช้เจ้าเดิมโดยไม่มีการประมูลนะคะ และก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ค่ะขอ FYI ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ถือตั๋วการบินไทยอยู่ตอนนี้นิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าที่ถือตั๋วโดยสารของการบินไทยตอนนี้การบินไทยไม่มีนโยบายคืนเงินทุกกรณีนะคะก็คือจะต้องเก็บตั๋วเอาไว้ใช้เดินทางภายในธันวาปี 64 หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปแลกเป็น voucher ค่ะไอ้ voucher ตัวเนี้ยมันจะต่างจากการบินในปี 64 ก็คือมันมีอายุถึงปี 65 นอกจากนี้ก็คือมันสามารถเปลี่ยนชื่อผู้บินได้ด้วยอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะไปญี่ปุ่นแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วอ่ะเราไม่อยากไปแล้วเราสามารถไปแลกตั๋วของเราเป็น voucher แล้วเอา voucher เนี้ยไปขายให้กับคนอื่นต่อได้นะคะโอเคค่ะก็เป็นอันสรุปจบ #การบินไทยกับ OT 419 วันค่ะ ก็ถ้าจากที่เราเห็นเราก็จะพบว่ามันมีการทุจริตแล้วก็คอร์รัปชันเยอะแยะมากมายเลยในองค์กรนี้นะคะแต่การที่มีคนออกมาพูดถึงสาเหตุของการทุจริตและสามารถบอกได้ว่าทำไมถึงขาดทุนนะมันก็เป็นแนวโน้มที่ดีว่าการบินไทยกำลังจะเดินหน้าไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะหวังว่าป้าม่วงของเราจะกลับมาตระหง่าได้อีกครั้งเร็วๆนี้นะแต่สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลการบินไทยเพิ่มเติมแบบละเอียดก็สามารถตามไปดูคลิปเราได้เหมือนกันนะเราเคยทำสรุปไว้เหมือนกันว่าทำไมการบินไทยถึงเจ๊งแต่คลิปนี้มันก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตกว่าตอนนั้นสรุปว่าขอขายของไว้นิดนึงแล้วกันและสุดท้ายค่ะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe workpoint today ไว้ด้วยนะคะมาเจอกับเนมได้ทุกวันเสาร์ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน Hashtag หน้าค่ะบ๊ายบาย